ในในในทุกภาคส่วนอาจจะต้องขอความอนุเคราะห์นะครับจาก ส่วนราชการ
จำกัด มหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และบริษัท อินทิเกรเต็ด เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์ จำกัด ทางหลวงชัยนาท ให้คำแนะนำและเปิดการประชุมเพื่อหารือแนวคิดในการกำหนดรูปแบบการพัฒนาโครงการเบื้องต้น
ฝ่ายปฏิบัติการ ได้รับมอบหมายจาก นายนที มนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุมที่สำคัญต่อการศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้น และจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณ
ครับขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชัยนาทนะครับท่านณัฐวุฒิดีประดิษฐ์นะครับที่ขออนุญาตเรียนเชิญเป็น หัวหน้าส่วนราชการนะครับในส่วนของผู้นำท้องถิ่น
แยกขนาดใหญ่ในภูมิภาค การพัฒนาโครงข่ายทางหลวงให้มีระบบการเชื่อมโยงที่สมบูรณ์ มีความต่อเนื่องครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สามารถรองรับการสัญจรจากจุดต้นทางจนถึงปลายทางในทั่วทุกพื้นที่ จะต้องมีจุดเชื่อมต่อโครงข่าย จึงได้ดำเนินการวางแผนแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณทางแยกในโครงข่ายทางหลวงสายหลักที่เชื่อมโยงการคมนาคมระดับภูมิ
แขวงการทางของอำเภอชัยนาทมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็น เพื่อจะดูไปควบคู่กันได้เลยนะครับ